วันนี้พี่ได้สั่ง คอนโดแมวนะจากใน Shopee เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ตามที่ ในรูปหรือเปล่านะครับ ส่งมาจากจีนนะครับ ราคา เท่าไหร่นะ890 บาทนี่แหละครับจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบกันดีกว่า ข้างในกล่องจะมีประมาณนี้นะ
จะมีเสา ให้4อัน แล้วก็จะมีเสาเล็กนะครับ2อัน แล้วก็มีภาพมีรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นภาพให้ดูนะ อันนี้จะเป็นบ้านนะเนี่ย ไม่รู้แมวพี่จะเข้าได้หรือเปล่านะ มันแรงเล็กไงไม่รู้
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราไปดู ตอนประกอบกัน
Okay.
นี่ครับเราก็ประกอบเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคอนโดเขาเรียกว่า3ชั้นนะ นี่ที่นอนแล้วก็ มีข้างบนไว้ให้แมวปีน เดี๋ยวเรามาดูความแข็งแรงกันดีกว่า มันก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแบบ มันยังโยกๆอยู่อันนี้เราไขน็อตไปแน่นแล้วนะ แน่นหมดเลย แล้วก็ ส่วนภาพรวมก็ถ้าเกิด รูปร่างก็โอเคนะ ตามสัดส่วน อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมี กุญแจมาให้นะเพื่อนๆไม่ต้องไปหา เอาไว้สำหรับไข อันนี้ก็เป็นทางเข้า นี่ตรงนี้น่ารักมากครับ มี บันได ให้น้องขึ้น แต่ดูแล้วมัน จะพังง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนอันนี้จะเป็น ที่นอนสำหรับ ลูกแมวครับเนี่ย แต่ในใบเขียนว่ารับน้ำหนักได้ 17 กิโลนะ 15 ถึง 20 ประมาณเนี้ย 17 อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ราคาอยู่ประมาณ 890 บาท สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครอยากสั่งเดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อร้านเขาไว้ให้นะ ใน Shopee เข้าไปค้นหาแล้วก็สั่งกันได้ ก็สินค้าก็ตรงปกอยู่นะครับ
Okay.
ไว้เดี๋ยวเราไปเอาเจ้าตัวยุ่งขึ้นมาดูดีกว่าว่ามันจะเล่นหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เอาดิ
นี่เจ้าของมาเลยเอ๊ะ
สะบัดขนหน่อย สะบัดขนหน่อยเร็ว
เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านมารายงานตัวก่อน
เจ้านาย
สวัสดีครับ เอาชื่อหัวงอกนะ <laughs> เอ้ย เราได้บ้านใหม่อะไหนลองไปดูดิ จะเล่นปะเนาะ
สำรวจอยู่ สำรวจอยู่
จะเล่นให้ปะเนาะ
อ้าว
อ้าว ยังไม่ขึ้น มาแต่ต้องเอาไป